สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านวราภรณ์ไฮโลไฮเทคจะมารีวิวเครื่องจับเสียงไฮโลรุ่นจับต่ำอย่างเดียวนะคะ ชิปญี่ปุ่น เวอร์ชั่นล่าสุดค่ะ โค้ดการเล่นก็คือเครื่องสั่นยาวเล่นต่ำค่ะ เครื่องเงียบ stop ไม่เล่นค่ะ มาชมเปิดแรกกันค่ะ เครื่องสั่นยาวเล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ5 2เอี่ยวต่ำนะคะ ถูกค่ะ ชมเปิดต่อไปค่ะ เครื่องเงียบไม่เล่นนะคะ ชมเปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวเล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ4เอี่ยวเอี่ยวต่ำนะคะ ถูกค่ะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวเล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ2 2 2ต่ำนะคะ ถูกค่ะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องเงียบไม่เล่นนะคะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวเล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ3 2 2ต่ำนะคะ ถูกค่ะ ระยะจับได้5 เมตรนะคะ ตัดเสียงรบกวนได้ 100% ค่ะ ชมเปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวเล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ5 2เอี่ยวต่ำนะคะ ถูกค่ะ ต่อไปก็มาลองจานอุดหนาลูกเล็กกันบ้างนะคะ ชมเปิดแรกกันเลยค่ะ เครื่องสั่นยาวเล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ2 2เอี่ยวถูกนะคะ ต่ำค่ะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องเงียบไม่เล่นนะคะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวเล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ3 3 4ต่ำนะคะ ถูกค่ะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องเงียบไม่เล่นนะคะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวเล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ5 3 2ต่ำนะคะ ถูกค่ะ ตัดเสียงรบกวนได้ 100% นะคะ ชมเปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวเล่นต่ำนะคะ ชมค่ะ5 2 3ต่ำนะคะ ถูกค่ะ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ร้านวราภรณ์นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ก็ 098-631-3766 ค่ะ รับประกันสินค้า1 ปีนะคะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ